สวัสดีครับ เอาหมูมา วันนี้มาทำลาบกินกันครับ เมื่อกี้ทำไปยกหนึ่งแล้วครับ แต่ถ่ายผิดครับ ภาพมันเอียงทำอีกยกหนึ่งครับ ก่อนแรกอย่างแรกเลย เราก็มาลวนหมูก่อนครับ อ้าว นี่ครับ ใส่หมูลงไปเลยครับ เปิดไฟแล้ว ใส่หมูลงไป นี่ทำเยอะหน่อยครับ เผื่อไว้ให้ลูกกินด้วยครับ แล้วก็น้ำปลาลงไป ไม่ต้องใส่เยอะครับ คอยคลุกหน่อยนะครับ ให้มันจะได้สุกพร้อมๆกันครับ สำคัญมากนะครับ อย่าให้สุกมากไปครับ ถ้าสุกมากไปแล้วก็ มันจะไม่อร่อย แต่ต้องให้มันสุกเสมอกันครับ แล้ว หมูนะครับ เราจะใช้แต่เนื้อแดงไม่ได้นะครับ ต้องเนื้อแดงครึ่งหนึ่งมันครึ่งหนึ่งครับ ไม่หมายมันสักกระยากไม่อร่อยเลยอะครับ ปิดพัดลมก่อน โอเคครับ สุกแล้วครับ อ่า ปิดไฟได้ คราวนี้เราก็ใส่เครื่องปรุงไปเลยครับ บีบมะนาวลงไป อุ้ย ลูกนี้น้ำไม่ดีอะ อืม มะนาวไปแล้วก็ ชูรสลงไป พวกลาบพวกยำนี่สำคัญนะครับ ชูรส แต่หมายมันจะโดดดี หอมลงไปครับใส่หมดเลย ยิ่งเยอะยิ่งอร่อย ผักชีใบเลื่อยครับ ต้นหอมครับ หอมสดครับ หอมสด ใส่ลงไปครับ ตามไปด้วยพริกครับ พริกป่นนี่ผมคั่วเองนะครับ ช้อนเดียวเมื่อกี้ ชามแรกช้อนเดียวไม่ค่อยเผ็ดครับ เอาช้อนฝ่าฝ่า แล้วก็ตามไปด้วยข้าวคั่วครับ เหลือไม่เยอะครับ ใส่แค่นี้พอ แล้วก็คลุกครับ อืม หอมครับ หอม หอมข้าวคั่วกับพริกป่นมากเลยครับ ถ้าเราชอบให้มีน้ำก็เติมน้ำไปหน่อยได้นะครับ แต่เมียผมชอบแห้งๆครับ ไม่ชอบน้ำ รสชาติจะได้เข้ม นะชิมหน่อยครับ อ่อนเปรี้ยวไปนิดนึง อืม แค่นี้อ่ะ แล้วคราวนี้ก็ ใส่ใบสะระแหน่ลงไปครับ ผักชีไปหน่อยครับ ผักชีจีนครับ แค่นี้แหละครับ เรียบร้อยแล้วครับ อร่อยมากเลยนะครับ จานแรกสู้จานนี้ไม่ได้ครับ จานแรกผมใส่เค็มไปหน่อยนึง อืม จานนี้อร่อยมากเลย นี่ โอ้ ลาบหมูนี่ถ้าทำขายนะ ไม่ต้องไม่ต้อง กำไรเยอะมากเลยครับ มันไม่ยุบครับ ยิ่งทำมันยิ่งฟูครับ พอใส่หอมใส่ผักอะไรได้เพียบเลย อุ้ยได้สองจานเลย อืม เอาใส่ไม่หมดเลยครับ อร่อยจริงๆครับ ง่ายๆครับ ใช้เวลาแป๊บเดียว อือหือ ผมก็ขอบคุณมากเลยนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ